Hi พบกับเจ๊พลอยนะคะ กับรายการ SALA TOGETHER ตอนนี้ EP ที่ 10 แล้วนะคะ แล้วก็background ด้านหลังเจ๊พลอยนี้ทุกคนต้องเดาได้แน่นอนว่าเราอยู่กันที่ไหนนะคะ ที่นี่ก็คืออีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดเชียงใหม่เองนะคะ นั่นก็คือกาดหลวงนั่นเอง หรือที่เรียกอีกชื่อกันเรียกว่าตลาดวโรรสนั่นเองค่ะ วันนี้ลูกค้าเราอยู่ในกาดหลวงนั่นเอง เดี๋ยวเป็นใครทำอาชีพอะไรน่าสนใจแค่ไหนนะคะ ยังไงไปติดตามกันนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวยังไงช่วยแนะนำตัวสักนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ อรนุชกองเวียงค่ะ
ค่ะ เรียกสั้นๆว่า
อ้อค่ะ
พี่อ้อนะคะ
จากพี่อ้อค่ะ
ตอนนี้พี่อ้อทำอะไรอยู่คะ
ข้าวฟ่างเบเกอรี่ Hello Waffle
Hello Waffle
by Hello Waffle ค่ะ
ก็คือเป็น
ค่ะเป็น
วาฟเฟิล
ค่ะ
ภาคเหนือตอนบนก็จะรู้จักแบรนด์นี้ด
ค่ะตามีค่ะตามปั๊มเอ่ยในโลตัส
มีขายทั่วไปเลย
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ของพี่อ้อมมีทั้งหมดกี่สาขาคะ
มีตอนนี้มี58สาขา
58 สาขาทุกคนฟังไม่ผิดนะคะ
ค่ะมีรวมแบรนด์อ่า
58 สาขา
ค่ะ
โอ้อย่างนี้พี่อ้อดูใหม่นะคะ
ค่ะ ก่อตั้งมาได้ 8ปี
8 ปีกับ 58 สาขา
ค่ะแต่
แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่กาดหลวง
ค่ะกาดหลวงตลาดวโรรส
อันนี้ก็เป็นตลาดวัดโลโรสก็คือพี่อ้อก็จะเป็นคนคุมสาขานี้ด้วย
เนาะ จ้ะ จ้าดูแลสาขานี้เนาะก็เราขายไม่แพงอ่ะ10 บาท
ถือว่า 10 บาทหลายรสชาติด้วย
ใช่ 12ค่ะค่ะก็แค่10 บาท
โอ้พูดขนาดนี้
ไม่ปรับไม่ขึ้น
คืออยากจะชิมแล้วนะคะ <laughs> ว่า
<laughs> ได้เลย
วาฟเฟิลของพี่อ้อเป็นยังไงเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามีหลายสาขาขนาดนี้ค่ะพี่อ้อค่ะ พี่อ้อใช้รถอะไรเอ่ย
ตอนนี้ Isuzu MU-X Ultimate ค่ะจ้ะ
Ultimate โอ้โห ก็คือซื้อทั้งที่คือซื้อตัวท็อปไปเลย
ค่ะค่ะ
ตัว Ultimate เนี้ยค่ะพี่อ้อได้ใช้งานในการแบบช่วยธุรกิจบ้างไหมคะ
ช่วยใช้วิ่งเยี่ยมสาขา
ก็คือออกเยี่ยมสาขา
บรรทุกของนิดๆหน่อยๆ
ส่งของ
ที่ไม่หนักค่ะ
แต่ว่า
ซื้อของส่งของอย่างเงี้ยค่ะ ประหยัดเงินขึ้นมาก
โอ้ประหยัดน้ำมันด้วย
น้ำมัน ประหยัดน้ำมันมากค่ะประหยัดน้ำมันบรรทุกของได้เยอะกว้างขวาง
กว้างมากคือเพราะว่าเบาะหลังเราพับได้หมดเลย
ใช่เบาะหลังพับได้ถ้ามีของเยอะก็พับเลย
เวลาวิ่งไปสาขาก็คือสามารถส่งของได้เลยพี่อ้อมี
อ่า จ้ะ
คำแนะนำไหมคะสำหรับคนที่กำลังลังเลว่าจะซื้อ Isuzu MU-X ดีไหม
ขอแนะนำเลยว่าให้ลูกค้าศึกษาดูเราศึกษามาหลายยี่ห้อแต่เราตัดสินใจตรงนี้คือประหยัดน้ำมันกว้างขวางใช้งานสะดวก ขับดีเนียบเลย
ขับดีเครื่องนิ่ม
ค่ะ นิ่มเลยค่ะนั่งสบาย
อันนี้ พี่อ้อออกรถกับสาขาไหนไปคะ
บรรทุกได้เยอะ ศาลาอิซูซุหน้าโรงเรียนปริ้นเชียงใหม่
อีซูซุศาลานั่งเรียนปินนะคะของพี่แอน
ค่ะ ค่ะ
พี่แอนดูแลดีไหมคะ
พี่แอนค่ะค่ะ ดูแลดีมากเลยโทรหาตลอดคุยกันตลอดค่ะ
โอ้โห โทรหาตลอด ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะตัดสินใจซื้อตัว มิวเอ็กซ์ คันนี้ค่ะพี่อ้อ
2-3 เดือนเลยนะ
งั้นถ้าขอ3คำให้รถคันนี้ของพี่อ้อพี่อ้อจะให้คำว่าอะไรดีคะ
เยี่ยมเลยดีเยี่ยม
ดีเยี่ยมเลยนั่นเองอ่ะ
ค่ะ
ยังไงวันนี้เจ๊พลอยและพี่อ้อต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมอีซูซุศาลาสาขาเชียงใหม่ทั้ง5สาขาด้วยนะคะไปละค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย